ตึกที่เราจะมาอยู่ข้างหน้าเราแล้ว ตึกนี้ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมมันเป็นทรงกระบอก เพราะมันเป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยเป็นคอนโดมิเนียม complex ที่คนอาศัยอยู่จริงๆ แล้วก็ชั้นล่างสุดร้านค้าต่างๆ ร้านต่างๆที่คนเปิด แล้วมีร้านอาหารเช้าดัง ๆ อยู่แถวนี้ด้วย เนี่ยมันคือแหล่งคนอยู่อาศัยจริงๆครับผม ฉันชอบอะไรแบบนี้ ดูนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว จะได้มีเวลาอยู่ที่นี่เยอะหน่อยครับ นี่คุณผู้ชมผมว่าควรมานะ ใครมาถ่ายรูปหรือใครมาเที่ยวตรง Spring and Autumn Pavilion เนี่ยแวะมาตรงนี้เจ๋งมากเล็กๆ มันเป็นภาษาจีนนะเล็กก็เลยแบบอ่านไม่ออกแต่ว่าเดี๋ยวขึ้น location ไว้ให้ ใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลยนะครับผม เจ๋งเจ๋ง